พระสุมณฑ์ศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู นำคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และชาวเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกันสืบสานงานประเพณีเจดีย์ทราย หรือปอยจ่าตี่หน่ามเมือง ณ วัดพระนอน ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถือเป็นงานประเพณีสำคัญอีกประเพณีหนึ่งของชาวไทยใหญ่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ได้จัดมาเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อรักษาและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของเมืองแม่ฮ่องสอน เอาไว้ให้คงอยู่สืบจนถึงลูกหลาน และในปีนี้ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-22 พฤษภาคม 2567 โดยมีกิจกรรมที่สำคัญของงานประเพณี ได้แก่ การร่วมกันขนทรายเข้าวัด และนำทรายบรรจุในเจดีย์ทราย พิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน มีมหรสพสมโภช เช่น ดนตรีบรรเลง และรำถวายเป็นพุทธบูชา การถวายธาตุทั้งสี่ หรือธาตุเลเปา การตักบาตรเท่าอายุ และพิธีถวายข้าวมธุปายาส โดยกิจกรรมได้เริ่มขึ้นวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศรัทธาประชาชน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกันจัดเตรียมตกแต่งสถานที่เจดีย์ทราย และสถานที่ถวายธาตุทั้งสี่ ณ วัดพระนอน ต่อมาในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา ศรัทธาประชาชนร่วมกันขนทรายเข้าวัด และขนทรายบรรจุในเจดีย์ทราย ตามคติความเชื่อการขนทรายเข้าวัด ถือเป็นกุศโลบายอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาแต่โบราณ โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อทดแทนทรายที่เสียไปในช่วงเทศกาลปีใหม่ การขนทรายเข้าวัดจึงเป็นการเติมเต็มทรายที่ขาดหายไป เพื่อความสะอาดและเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และอีกความเชื่อของการสร้างเจดีย์ทรายในงานประเพณีปอยจ่าตี่ ชาวไทยใหญ่ถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เจดีย์ทรายอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและความเจริญรุ่งเรือง การสร้างเจดีย์ทรายถือเป็นการทำบุญใหญ่ที่ได้อานิสงส์มากมาย อีกทั้งเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธศาสนาและความศรัทธาในบุญกุศล เป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดแก่คนในชุมชน เวลา 9 นาฬิกา 49 นาที พระครูอนุสนธรรมกิจ เจ้าคณะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดหมอกจำแป่ นำพระสงฆ์ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ เปิดงานประเพณีปอยจ่าตี่หน่ามเมือง หรือประเพณีเจดีย์ทราย ประจำปี 2567 ณ วัดพระนอน โดยมีคณะศรัทธาประชาชน ร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะเริ่มงานประเพณีอย่างเป็นทางการต่อไป
Gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino.
ประนมมือสาธุเป็นประธานอนุโมทนามัยพร้อมกันครับ สาธุ
Vena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare.